สำหรับวันนี้ ก็จะขอแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัท หลับระหว่างที่พูด เพราะว่า ขอรัตนาบารมีพระพุทธเจ้า ท่านบอกให้แนะนำอริยสัจที่ง่ายที่สุด เมื่อก่อนนี้ก็บอกฟังเทศอริยสัจ แล้วก็เตรียมหาที่นอน คำว่าอริยสัจ ก็แปลว่าความจริงที่ทำบุคคลให้เป็นพระอริยเจ้า เขาแปลแบบเดียวเขาแปลหลายอย่าง สัจจะนี่แปลความจริงอริยะคือพระอริยเจ้าหรือความบริสุทธิ์ ซึ่งแปลว่าความจริงที่ทำบุคคลให้เป็นพระอริยเจ้า ท่านบอกให้พูดให้ง่ายที่สุด อริยสัจข้อแรกก็คือทุกข์ ข้อที่สองเหตุที่เกิดทุกข์ ข้อที่สามความดับทุกข์ ข้อที่สี่ปฏิปทาทำให้ทุกข์ดับไป ปฏิปทาคือการการปฏิบัติ ข้อที่หนึ่งพระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ทุกคนรู้จักทุกข์ แต่ความจริงการปฏิบัติในอริยสัจ ที่เขาปฏิบัติกันจริงเขารู้ทุกข์ตัวเดียว ถ้ารู้จักทุกข์ตัวเดียวแล้วก็เบื่อหน่ายในทุกข์ เหตุที่ให้เกิดทุกข์พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคือตัณหา พระพุทธเจ้าบอกว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี่ก็มาพูดเรื่องทุกข์เสียก่อนว่าอะไรมันทุกข์ คำว่าทุกข์ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทเรามีตั้งแต่ตอนเช้า จนกว่าจะหลับไป บางคนหลับแล้วยังทุกข์มีไหม ที่ว่าหลับแล้วยังทุกข์เพราะอะไรเพราะว่า ฝันว่าเจ้าหนี้มาทวงหนี้บ้าง คนมาขยืมสตังค์แล้วไม่จ่ายบ้าง จะรวมความว่าความทุกข์ที่มีกับเราตั้งแต่วันเกิดถึงวันตาย การประกอบกิจการงานต่างๆก็เป็นทุกข์ เพราะมันเหนื่อย ความหิวความกระหายก็เป็นทุกข์ ปวดอุจจาระปัสสาวะก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่ค่อยสมหวังก็เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ รวมความว่างานของโลกไม่มีอะไรเป็นสุข สิ่งที่เราได้มาจากสมบัติของโลกแต่มันจำเป็นต้องหาจำเป็นต้องได้มา อย่างเราอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่ง เราเป็นคนไม่มีบ้านจะอยู่ต้องเช่าบ้านอยู่ การเช่าบ้านอยู่ก็เป็นทุกข์ จะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งต้องรวบรวมเงินทองเหนื่อยยากมากก็เป็นทุกข์ ได้บ้านดีสวยๆได้บ้านใหญ่มาก็เป็นทุกข์ ใหญ่มากทุกข์มากต้องกวาดมากถูมาก กรวมความบ้านหนึ่งหลังที่ได้มามันไม่ได้ใหม่ทั้งวันตลอดไปไม่เก่ามาทุกวัน อาการที่บ้านเก่าลงมาทรุดโทรมเราก็เป็นทุกข์ ก็รวมความว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นสุข รวมความถ้าเราใช้ปัญญานิดหน่อย สำหรับทุกประจำวันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ตื่นขึ้นเช้าลืมตาขึ้นมาภารกิจย่อมมี วันนี้เราจะทำอะไรบ้างจิตใจก็เริ่มเป็นทุกข์ อาชีพที่ประกอบการเงินที่มันได้มาพอการการครองชีพไหม มันพอหรือไม่พอได้มากหรือได้น้อยใจก็เริ่มเป็นทุกข์เพราะใจต้องทำงาน ในความทุกข์ประเภทนี้ไม่มีสิ้นสุด ตั้งแต่เริ่มทำงานได้ จนกระทั่งถึงความเป็นคนแก่ เป็นคนแก่เดินไปมาไม่ไหวก็เป็นทุกข์ เกรงว่าตนเองจะไม่มีกินบ้าง เกรงว่าลูกหลานจะปฏิบัติงานได้ไม่เป็นที่พอใจบ้างอาชีพจะตกไปบ้าง คือรวมความว่าเราไม่พบกับความสุขเลย นี่ต่อมาพระเจ้ามันบอกว่าทุกข์มาจากตัณหา ตัณหาคือความทะยานอยาก อยากจะได้ทรัพย์สมบัติที่เราไม่มี ต้องการให้มีขึ้นมันก็เป็นทุกข์ แล้วก็ต้องไปนักนั่งนึกดู ว่าคนเราถ้าเกิดมาแล้วถ้ามันไม่มีเนี่ยมันก็เป็นทุกข์ การอยากได้สิ่งที่ยังไม่มีให้มีขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นทุกข์ เพราะจริงท่านต้องเหนื่อยยากลำบาก แต่ก็มีความจำเป็นต้องทำ เราจะหนีตัณหาจริงๆก็หนีไม่พ้น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตัณหา มันอยากถ้าเราไม่มีจะกิน มันก็หิว มันก็เป็นทุกข์ การหามาก็เป็นทุกข์ กินไปกินมาด้วยการนะพอเอาแค่กินตัวเดียวก็พอ เช้ากินกลางวันกินเย็นกินกลางคืนกินข้ามกิน จะกินกี่วันกี่เวลาก็ตามจะกินอาหารดีขนาดไหนก็ตามก็ไม่พ้นความทุกข์ เพราะความแก่เข้ามาทุกวัน เพราะความแก่นี่มันเป็นทุกข์ อาการป่วยไข้มันสบายก็เกิดกับร่างกายมันก็เป็นทุกข์ อันนี้การประจำวันอีกอย่างหนึ่งคือความปรารถนาต้องการให้สมหวังเสมอ ถ้าความปรารถนาไม่สมหวังขึ้นมากำลังใจก็เป็นทุกข์ รวมความว่าเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าเราจะหนีความทุกข์ให้พ้นต้องใช้มรรคต้องใช้มรรคคือการปฏิบัติ มรรคแปดนี่ย่อและเหลือสามคือศีลสมาธิปัญญา มรรคแปดมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น เราว่าไปถึงแปดอย่าง แต่สรุปโดยย่อจริงๆมรรคแปดก็ได้ศีลสมาธิปัญญา ต่อมาพระพุทธเจ้าบอกว่าบุคคลใดปฏิบัติอยู่ในมรรคแปดประการจะพ้นทุกข์ได้ถ้าเข้าถึงนิโรธาคือความดับทุกข์ เวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่นั่งอยู่ที่นี่ ปฏิบัติมรรคแปดประการแล้วหรือยัง เวลานี้นั่งอยู่ในขอบเขตในการเจริญพระกรรมฐาน ก็ทุกคนตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะมาเจริญพระกรรมฐาน ปกติของคนที่นั่งอยู่ในสมาคมนี้เขาไม่ละเมิดศีลกัน เราก็ปฏิบัติตามปกติของเขา นั่นในข้อที่หนึ่งศีลเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมีแล้ว รายการที่สองพระพุทธเจ้าบอกว่าคนจะตัดตัณหาได้คือเหตุให้เกิดทุกข์ได้และพ้นทุกข์ได้ ต้องมีสมาธิ คำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ ตามหนังสือว่าตั้งใจมั่นคือตั้งใจด้วยความจริงจัง เวลานี้บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายมีสมาธิแล้วหรือยัง ถามตัวเอง ทุกคนมีสมาธิมาตั้งแต่บ้าน และส่วนใหญ่ที่นั่งอยู่นี่ไม่ได้มีสมาธิเฉพาะเวลาตอนเย็นและตอนกลางคืน มีสมาธิก่อนหน้านี้มาหลายวันแล้ว ว่าถ้าหลวงตาองค์นี้จะมาแล้วเราจะมาพบแกที่นี่ การตั้งใจแบบนี้แล้วก็ทำการตั้งใจแบบนี้เป็นสมาธิ เมื่อเวลามาแล้วก็มาแล้วก็มาจริงๆก็ชื่อว่าปฏิบัติตามสมาธิที่เราตั้งไว้ ถ้าสมาธิที่เรามาเราตั้งไว้เพื่ออะไร สัจจะความจริง อันดับแรกก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นทุกคน ตั้งใจว่าเรามีของจะไปถวายท่านเราจะทำบุญแบบนั้นเราจะทำบุญแบบนี้ ตั้งใจไว้ตั้งแต่ก่อนมา ว่าท่านมาเราจะทำบุญกับท่าน ขณะที่ตั้งใจนี่เป็นสมาธิ แต่สมาธิที่มันมีสองอย่างคือสัมมาสมาธิกับมิจฉาสมาธิ คำว่ามิจฉาสมาธิตั้งใจไว้ในทางที่ผิดคือจะสร้างความชั่ว แต่สำหรับสัมมาสมาธิตั้งใจไว้ว่าเราจะทำความดี บรรดาแต่พุทธบริษัทตั้งใจไว้ได้ความดีคือสัมมาสมาธิ คิดว่าหลวงพ่อมาจะไปหาท่าน ยาวนั่นไปถวายยาวนี่ไปถวายเราจะทำบุญของเราเป็นอันดับแรก และรายการที่สอง เราจะสมาทานศีล รายการที่สามเราจะเจริญพระกรรมฐาน นี่ตั้งใจไว้แต่ที่บ้านนะ เวลาตั้งใจเป็นสมาธิ ขณะที่ตั้งใจอยู่นี่ก็ไม่จำเป็นต้องนึกทุกวินาที จะเป็นการเวลาตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเที่ยงอะไรก็ช่างเถอะแต่ว่าจิตมีสภาพจำ อย่างบรรดาท่านพุทธบริษัทจะสังเกตได้ ว่าเรื่องราวต่างๆในสมัยที่เป็นเด็กๆเล็กๆเราไปเล่นกับเพื่อนบ้างขโมยสตังค์เพื่อนบ้างโกงเพื่อนบ้างโกหกเพื่อนบ้างทุกอย่างที่เวลานี้เราโตมากแล้วเราลืมไปหมดแล้ว แต่ว่าพอพอเวลาทำสมาธิถ้าจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ ไอ้ภาพต่างๆมันจะเกิดกับใจความรู้สึกเกิดขึ้น ว่าสมัยที่เราเป็นเด็กเราทำอย่างนั้นอย่างนี้เล่นกับเพื่อนพูดแบบนั้นแบบนี้ซึ่งมันเป็นเวลาที่เลยความจำมาแล้วมันฟื้นฟูขึ้นมาได้ ที่ว่าจิตมีสภาพจำแบบนี้ ดังนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท มีกำลังใจเป็นสมาธิอันดับแรกว่าจะมาร่วมกันหรือมาคนเดียวมาบำเพ็ญกุศลหนึ่งต้องการถวายทาน สองต้องการรักษาศีล สามต้องการเจริญภาวนา ทั้งสามอย่างนี้เป็นมหากุศลอย่างใหญ่เป็นจุดหนึ่งที่จะทำลายความทุกข์ให้พ้นไปได้ ค่อยๆทำมันค่อยๆพ้น มหากุศลเกิดทันที คำว่ามหากุศลในกุศลใหญ่มาก หนึ่งตั้งใจจะถวายทานเป็นจาคานุสติกรรมฐาน ตัวนี้ความโลภเริ่มถอยหลังแล้ว ไอ้ตัวโลภจริงๆจิตมันอยากจะขโมยอยากจะแย่งทรัพย์สินของชาวบ้านเขา พอเริ่มคิดว่าเออเราจะมีอะไรบ้างวันปีใหม่ หรือวันไม่ใช่ปีใหม่วันปีเก่าแล้วก็ตามเถอะ ตั้งใจคิดว่าหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาท่านจะมาแล้วอะไรไปถวายท่านดี ก็เตรียมการตั้งใจแล้วก็หาไว้หาที่ยังไม่หาก็ทำทีก็ตั้งใจแน่นอน พอเริ่มตั้งใจคิดว่าจะให้ตัวนี้เป็นจาคานุสติกรรมฐาน เริ่มเป็นสมาธิในกรรมฐานกองที่หนึ่ง คือกองที่หนึ่งของเราที่เริ่มต้น และรายการที่สอง ถ้าคิดว่าหลวงพ่อหลวงปู่ท่านมาเราจะไปสมาทานศีล คิดเท่านี้จิตเริ่มเป็นสมาธิในศีลานุสติกรรมฐาน คิดว่าเราจะไปเจริญภาวนา ตอนนี้เป็นธรรมานุสติกรรมฐาน แต่ว่าหลวงพ่อหลวงปู่ที่ท่านมาเป็นพระสงฆ์นึกถึงท่านเป็นสังฆานุสติกรรมฐาน ก็รวมความว่าแค่คิด สมาธิกรรมฐานไหลกองเกิดขึ้นและกำดาแต่พุทธบริษัท เริ่มทำลายความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับใจ เริ่มทำลายตัณหาที่เข้ามารบกวนใจ นี่พอถึงเวลายังไม่ถึงเวลาหลวงพ่อหลวงปู่ท่านจะมาหลวงตาท่านจะมา แทบหนีตายไปซะก่อน ขณะที่บรรดาท่านพุทธบริษัทต้องตายไปก่อน ก่อนที่ถึงกำหนดเวลาที่มา อานิสงส์มันจะเกิดไหมก็ต้องตอบว่ามีอานิสงส์แน่ หนึ่งจาคานุสติกรรมฐานท่านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองศีลานุสติกรรมฐานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ธรรมานุสติกรรมฐานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สังฆานุสติกรรมฐานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์การปรารภพระสงฆ์ ก็หมายถึงการปรารภพระพุทธเจ้าด้วย เพราะว่าพระสงฆ์มาจากพระพุทธเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าพระสงฆ์มีไม่ได้การปรารภถึงธรรมพระธรรมคำสั่งสอนก็หมายถึงปรารภถึงพระพุทธเจ้าโดยก็มีพุทธานุสติกรรมฐานด้วย ถ้าบังเอิญตายไปขณะนั้น อานิสงส์ทั้งหมดจะเกิดกับบรรดาแต่พุทธบริษัทสมบูรณ์แบบ พอตายไปก็เริ่มหมดทุกข์จากความเป็นคน ถ้ากำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทคิดแต่เพียงว่า เราต้องการจะถวายทาน เราต้องการจะรักษาศีลเราต้องการจะเจริญภาวนา นึกถึงพระผู้มาซึ่งเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา อย่างนี้ถ้ากำลังใจของท่านเบา ความหนักแน่นอย่างน้อยอยู่ ถ้าเป็นอย่างนี้เกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าบนสวรรค์ที่กามาวจรแน่นอน ถ้ากำลังใจหนักแน่นมีความมั่นคงในจิต คิดว่าเราต้องไปแน่หลวงปู่หลวงน้าหลวงอาท่านมาต้องไปแน่ต้องทำตามที่เราคิดไว้ เรื่องปัจจัยการถวายทานไม่มีการจำกัดขอบเขต มีน้อยมีมากก็ตามเราจะทำหรือไม่มีเลยเราก็จะไป ไปเพื่อปรารภธรรมไปเพื่อหาท่านไปเพื่อปฏิบัติธรรม ถ้ากำลังใจมีความมั่นคงจริงๆอย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิง พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเป็นฌาน คำว่าฌานนี่ไม่ได้หมายความต้องไปนั่งหลับตาปีนะ ฌานนี่มีอารมณ์ชิน เมื่อว่างจากภารกิจอื่นเมื่อไรก็นึกขึ้นมานึกนิดนึกหน่อยก็ตามทีแล้วก็ทำอื่นต่อไปอย่างนี้เป็นฌาน นอนหลับตื่นขึ้นมาคิดว่าเมื่อไรถึงวันที่ท่านมาก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้ทุกวันนะ อาจจะเป็นบางวันก็ได้ มีความรู้สึกขึ้นมาก็มีความหนักแน่นว่าเราต้องไปแน่ อย่างนี้เป็นฌาน ให้กำลังใจของบรรดาท่านพุทธสัตว์เป็นแบบนี้เวลาตายจากความเป็นคน ไปเป็นพรหมทันที แต่หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก่อนจะก่อนจะหลับเมื่อตื่นใหม่ๆคิดถึงว่าธรรมะที่เราศึกษากันมา เราก็มีความรู้พอที่เอาตัวรอดได้ที่เต็มบอกว่าอริยสัจข้อที่หนึ่งมันเป็นทุกข์ เราก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นคนเนี่ยเต็มไปด้วยความทุกข์ จะมีทรัพย์มีสินมีมากมีน้อยแต่เพียงใดก็ตามทรัพย์สินไม่ได้เรื่องความทุกข์ของคนได้ มีทรัพย์มากขนาดไหนก็ตามไม่ได้เรื่องความเป็นคนแก่ได้ จนก็แก่รวยเท่าไรก็แก่ ความแก่ในทรัพย์แลกเปลี่ยนไม่ได้ซื้อหาไม่ได้ ต่อมาอีกประการหนึ่งอาการป่วยไข้ไม่สบาย เราจะมีความร่ำรวยหรือมีความยากจนก็ต้องป่วยเหมือนกัน เพราะว่าทรัพย์ไม่สามารถจะซื้อความไม่ป่วยมาแทนความป่วยได้ และต่อมาในการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ มันจะไม่จะไม่สามารถจะซื้อความพลัดพรากจากกันได้ ท่านผู้ใหญ่ท่านต้องตายจากเรา คนที่เด็กกว่าเราคนชั้นลูกชั้นหลานต้องตายจากเรา ทรัพย์สินที่มีอยู่ต้องหายต้องหมดไปจากเราอันนี้เป็นกฎธรรมดา ก็รวมความว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทรัพย์ไม่สามารถจะแลกเปลี่ยนกันได้ รวมความว่าคนที่เกิดมาเป็นทุกข์อย่างนี้ แต่คิดต่อไปว่าถ้าเราจะเกิดอีกชาติ เราก็ไม่พ้นความทุกข์อย่างนี้ แล้วก็ตั้งใจคิดว่าตัดสินใจแน่นอน ว่าชีวิตนี้ถ้ามันพังเมื่อไหร่ การเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา จุดที่มีจริงๆก็คือนิพพาน ถ้าคิดไว้อย่างนี้ทุกเช้ามืดที่เราตื่น และก็ทุกวันที่เวลาก่อนจะนอนหลับ ก็มีมีความรู้สึกที่เต็มว่าเออตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้เราก็เหนื่อยแสนเหนื่อย วันพรุ่งนี้เราก็ไม่ได้พักเหนื่อยแล้วก็ทำงานอีกแต่มันน่าเบื่อจริงๆการเกิดวันนี้ ขึ้นชื่อว่าการเกิดมีภาระอย่างนี้เราจะมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ถ้าร่างกายนี้พังอะไรเข้าไปนิพพานทันที แล้วก็นอนนึกก็ได้ใคร่ครวญก็ได้ภาวนาก็ได้ตามใจชอบ ให้เอาอย่างนี้สักนิดก็ดี ภาวนาว่านิพพานสุขขัง ว่านิพพานนี่เป็นสุขจริงๆหลับปุ๋ยสบายหลับยังมีความสุข ถ้าตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็พุ่งใจไปนิพพานทันทีก่อนจะพุ่งมุ่งพุ่งใจนิพพานมองทุกข์ของโลกซะก่อน ให้มันแน่นอนว่าเราเบื่อในความทุกข์ ถ้าคิดว่าเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานต้องไปนิพพาน ขณะที่ถึงนิพพานเราก็ตั้งใจว่าถ้าร่างกายมันพังอะไรเข้ามาที่นี่ทำอย่างนี้ก่อนหลับกับตื่นใหม่ๆใช้เวลาอย่างมากสักครั้งละห้านาทีก็พอ อย่างนี้ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทตายเมื่อไรมันจะไปนิพพานทันที ตอนนี้ไปของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจสมาทานเป็นกรรมฐาน